โลกของงานวิจัยคือโลกที่ไม่หยุดนิ่งนะครับ มีแนวคิดทฤษฎีต่างๆ เกิดขึ้นอยู่เสมอ และมันเป็นโอกาสให้นักวิจัยอย่างเราได้ค้นหาช่องว่างหรือ research gap เพื่อต่อยอดพัฒนางานวิจัย คลิปนี้เราจะมาดูเทคนิคต่างๆ ในการหาช่องว่างงานวิจัยแบบติดจรวด แต่ก่อนที่เราจะไปดูเทคนิคเหล่านั้น เรามาแวะคุยกันก่อนดีกว่าว่า research gap คืออะไร ผมจะไม่พูดลงรายละเอียดตามหลักวิชาการ แต่จะสรุปกว้างๆ ให้เข้าใจง่ายดังนี้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น เรามีความรู้เดิม ซึ่งเป็นทฤษฎีที่มีอยู่แล้ว และมีคนคิดทฤษฎีใหม่ขึ้นมา หรือมีการนำความรู้ข้ามสาขาเข้ามาผสม หรือมีตัวแปรใหม่ๆเกิดขึ้นที่เรายังไม่เคยพูดถึงมาก่อน สิ่งเหล่านี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นให้เราต่อยอดหรือพิสูจน์ ความรู้ใหม่ๆได้ แต่ในระหว่างทาง เราอาจจะพบคำถามหรือประเด็นบางอย่างที่ไม่สามารถอธิบายได้ หรือผลที่ไม่เป็นไปตามสมมติฐาน นี่ก็คือช่องว่างที่เราสามารถจะเจาะลึกลงไปได้อีกนั่นเอง ยกตัวอย่างเช่น เรามีข้อมูลเชิงปริมาณจากการสำรวจได้ผลสรุปที่ไม่ตรงกับสมมติฐาน เราก็ต้องการที่จะรู้ว่าทำไมมันถึงเป็นเช่นนั้น ลักษณะแบบนี้เราใช้การวิจัยเชิงคุณภาพเข้ามาตอบได้ นอกจากนี้เมื่อเรามีเครื่องมือใหม่ๆ วิธีการใหม่ๆ ก็มีโอกาสในการทำงานใหม่เช่นกัน ซึ่งอาจจะได้ผลที่ดีขึ้นกว่าเดิม สมมุติว่าเมื่อก่อนเราเคยเก็บข้อมูลเดินถามผู้คนตามท้องถนน แต่ว่าเดี๋ยวนี้เรามีเว็บที่จะเก็บข้อมูลความเห็นที่มีอยู่แล้วตามเว็บบอร์ด ก็จะเป็นข้อมูลที่ได้ตามธรรมชาติมากกว่า แล้วก็มีความน่าเชื่อถือเช่นกัน หรือถ้าจะดีไปกว่านั้น เราอาจจะใช้กล้องจับพฤติกรรมเพื่อที่จะได้เห็นพฤติกรรมของผู้ใช้งานในสถานที่จริง การขยายขอบเขตไปสู่กลุ่มประชากรใหม่ๆ เมืองใหม่ ประเทศใหม่ กลุ่มรายได้ หรือกลุ่มอายุที่ไม่เคยมีการศึกษามาก่อน ก็เป็นการหาหลักฐานเพิ่มเติม และสามารถจะสร้างประโยชน์ให้กับวงการวิจัยได้เช่นกัน ท้ายที่สุด หากมีการนำเสนอแนวคิดหรือทฤษฎีที่ขัดแย้งกับทฤษฎีที่มีอยู่ก่อนหน้านี้ งานวิจัยของเราก็สามารถจะเข้ามาเติมเต็มช่องว่างระหว่างความขัดแย้งนั้นได้ด้วยข้อมูลเชิงประจักษ์เพื่อที่จะนำข้อมูลมาสนับสนุนฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง หรือหาข้อสรุปให้กับความขัดแย้งได้นั่นเองครับ ทีนี้เรามาดูวิธีการหาช่องว่างงานวิจัยด้วยเครื่องมือ 2 ตัวนะครับที่เคยคุยกันไปแล้ว นั่นก็คือ Semantic Scholar และ Google Scholar ผมจะขอเริ่มที่ Semantic Scholar ก่อน สมมุติว่าเรื่องที่ผมสนใจเนี่ยมีอยู่ 2 เรื่องก็คือ drop out นะครับในระดับ higher education นั่นก็คือการที่เด็กในระดับอุดมศึกษาเนี่ยไม่เรียนต่อหรือเรียนไม่จบนั่นเองนะครับ ถ้าเรา search ด้วย keyword เพียงเท่านี้เนี่ยมันก็จะได้งานวิจัยหลากหลายมาก แต่ว่าถ้าเราเพิ่ม keyword เข้าไปอีกหนึ่งตัว เพื่อที่จะระบุว่าทิศทางงานวิจัยเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างเนี่ยเราก็สามารถจะทำได้โดยการเพิ่ม keyword นี้เข้าไปครับ เพิ่มคำว่า future research direction นะครับแล้วเราก็ search ได้เลย ข้อดีของ Semantic Scholar คือมันมีตัวกรองให้เยอะมากนะครับ ผมอยากจะรู้แค่ในเรื่องของฝั่ง education ก็กรองได้ แล้วก็ผมอยากจะเลือกปี อยากจะเอางานใหม่ๆ เพราะว่าเราต้องการรู้ future direction แล้วเราต้องการรู้จากงานที่เป็นงานใหม่ๆด้วยนะครับ ก็สามารถจะย่อให้มันแคบลงไปได้อีกนะครับ เอาตั้งแต่ปี 2020 เลยละกันนะครับ แบบนี้ ก็จะเหลืองานประมาณ 700 ชิ้นนะครับ ตรงนี้ก็จะช่วยให้เรา ระบุว่างานเหล่านี้เนี่ยเป็นงานที่ค่อนข้างใหม่ แล้วเขาก็ มีแนวทางที่จะให้เราไปต่อได้ ข้อดีของ Semantic Scholar อีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าเราสามารถจะดู abstract ได้จากหน้านี้เลยนะครับ ผมกด expand ได้เลย สมมติเราดูที่งานนี้ ครับเขาย่อมามากเกินไปแล้ว เราดูที่ abstract ตัวจริงดีกว่า เขาบอกว่า งานนี้เนี่ยมีการดูถึงเทรนด์แล้วก็ future research direction ด้วยนะครับ ก็คือชัดเลยว่าตรงนี้ถ้าเราดูงานนี้เนี่ยเราสามารถจะเห็นว่ามันจะมีแนวทางที่จะไปต่ออย่างไงบ้าง เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่เราสามารถจะไปถึงขอบของงานวิจัยที่มีอยู่ในปัจจุบัน แล้วเราสามารถจะก้าวต่อไปจากขอบนั้นได้นั่นเองครับ อีก keyword หนึ่งที่ใช้ได้คล้ายๆกันนะครับ ก็คือ keyword นี้ครับ เราเปลี่ยนจากคำว่า future research direction มาเป็น emerging trend แบบนี้ได้เหมือนกันนะครับ emerging trend ก็กด search ได้เลยนะครับ เรายังย่อช่วงปีตั้งแต่ปี อ๋อมันกลับมา reset ใหม่แล้วก็ต้องย่อใหม่นะครับ ไปเป็นปี 2020 โอเค แล้วก็อยากได้แค่ field education ก็ต้องเริ่มใหม่นะครับ มาฟิลเตอร์กันใหม่อีกรอบหนึ่ง เหล่านี้ก็จะเป็นงาน Machine Learning Higher Education Emerging Trend South Africa Higher Education นะครับ มันจะมีเรื่องของ drop out อยู่ด้วย มีเรื่องของ เทรนด์ที่จะเกิดขึ้นใหม่ ตรงนี้ก็ใช้เป็น แนวทางได้แบบรวดเร็วเลยนะครับ ด้วย keyword คล้ายๆกันนี้นะครับ ถ้าเรากระโดดไปที่ Google Scholar เราอาจจะได้ข้อมูลที่น่าสนใจมากกว่านะครับ เพราะอะไรเดี๋ยวจะแสดงให้ดู ผม search ด้วย Google Scholar ข้อดีของ Google Scholar เนี่ยคือว่ามันจะฟิลเตอร์ปีได้ ง่ายกว่านะครับ เรากดที่ตั้งแต่ 2020 และอีกเรื่องหนึ่งถ้าจำกันได้ก็คือว่ามันจะสามารถกรองเอางานที่เป็นงานทบทวนวรรณกรรมอย่างเดียว ครับซึ่งข้อดีของการใช้งานทบทวนวรรณกรรมเนี่ยคือมันจะเป็นงานที่สร้างแผนที่ให้เราเดินทางต่อได้อยู่แล้วนะครับ นี่คือข้อดีของมัน จากผลที่ได้เนี่ยในการค้นหาครั้งนี้เนี่ยเหล่านี้ก็จะเป็นงานที่เป็นงานใหม่ แล้วก็เป็นงานที่ระบุถึงเทรนด์ที่เขาคาดการณ์เอาไว้นั่นเอง เรื่องหนึ่งที่ต้องระวังในการผสมเอา keyword ต่างๆ เข้าไปในการ search เนี่ยนะครับ คือว่า จากที่ผมหาข้อมูลดู เขาบอกว่าเราไม่สามารถที่จะผสม and กับ or หลาย ๆ อันเนี่ยรวมไปใน keyword ครั้งเดียวได้นะครับ เพราะว่ามันจะเกิดความสับสน แล้วก็ทาง Google Scholar เนี่ยจะทำงานได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ สมมุติว่าเราอยากจะมีกลุ่มประชากรทั้งในระดับอุดมศึกษา แล้วก็ในระดับ ชั้นมัธยมศึกษาเนี่ยเป็นเรื่องที่ทำได้นะครับ แต่อย่าเอามาผสมกันแบบนี้นะครับ อย่าเอามา ใช้แบบว่า or อย่าทำแบบนี้นะครับ หรือว่าเป็น secondary school อย่าทำแบบนี้นะครับ เพราะว่ามันจะได้ผลไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เขาไม่แนะนำเราใช้ and ได้ผสมกันได้เยอะๆ แต่ว่าอย่าเอา or เข้ามาร่วมด้วยนะครับ ถัดมานะครับ มีอีกเรื่องหนึ่งที่สามารถจะดูได้ก็คือว่าถ้าเรากรองแล้วเราเห็นแล้วว่ามันมี paper ขึ้นมานะครับ มี PDF หรือว่ามี HTML ไฟล์ที่เราสามารถจะดูได้เนี่ย อีกเรื่องหนึ่งถ้าเราเข้าถึงตัว full text เนี่ยเรากระโดดเข้าไปดูนะครับ แล้วกระโดดไปที่ส่วน limitation ของมัน พอไปถึงส่วนที่เป็น limitation นะครับ เรา search หาได้เลยนะครับ บอกว่ามี limitation and further study ส่วนนี้ครับ เราสามารถที่จะใช้ในการนำทางงานต่อไปของเราได้เลยจำได้ไหมครับว่านี่คืองานที่เป็นงาน สรุปงานวิจัยอื่นมาแล้ว แล้วเขาแนะนำอะไรว่าเราจะไปต่อ แล้วเขามีข้อจำกัดอะไรบ้าง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะขยายวงการทำวิจัยออกไปได้จากจุดนี้เลยเช่นกัน สุดท้ายนะครับ ถ้าเราต้องการที่จะดูว่างานบางเรื่องหรือว่าประเด็นในการวิจัยบางเรื่องเนี่ยมันมีข้อถกเถียงอยู่ แล้วเราอยากจะเข้าไปหาข้อมูล หาหลักฐานเพื่อที่จะสนับสนุนหรือว่าเพื่อที่จะหาข้อสรุปบางอย่างเนี่ยเราก็สามารถทำได้โดยการใช้ keyword แบบนี้ครับ กลับมาที่ Google Scholar อีกครั้งนะครับ แล้วก็ใช้ keyword นี้ได้เลยครับ homework high school and contradictory finding ในกรณีนี้เนี่ยผมต้องการจะหาข้อสรุปว่าในระดับมัธยม คนเขาคุยกันยังไงเกี่ยวกับเรื่องการบ้าน มีผลดีหรือผลไม่ดียังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน เราจะ scope งานให้เหลือตั้งแต่ปี 2020 เป็นต้นมานะครับ แล้วก็เลือกแต่ที่เป็น view article แบบนี้ก็จะเป็นกลุ่มงานที่เราสามารถจะเข้าไปดูรายละเอียด แล้วก็ดูซิว่ามันมีข้อถกเถียงอะไรกันบ้างนะครับ แล้วสิ่งที่เราจะทำเนี่ยมันจะไปเติมเต็มส่วนไหนได้บ้างนั่นเองครับ keyword ที่เราสามารถจะใช้กรองงานวิจัย เพื่อที่จะระบุ research gap หรือว่าช่องว่างทางงานวิจัยเนี่ยมีอยู่หลายตัวเลยนะครับ เท่าที่ผมทดลองแล้วเนี่ยมีอยู่ตามนี้นะครับ เดี๋ยวจะใส่ไว้ใน description ของคลิปนี้ด้วยนะครับ เพื่อที่ใครอยากจะลองใช้เนี่ยก็สามารถจะลองใช้ keyword เหล่านี้เนี่ยผสมผสานเพื่อที่จะหางานวิจัยในสาขาของเราได้เลยครับ สรุปนะครับ เราสามารถจะใช้ได้ทั้ง Semantic Scholar และ Google Scholar ในการหา Research Gap ได้ทั้งคู่ ข้อดีของ Semantic Scholar ก็คือว่าเราสามารถจะดู abstract ขยายแล้วก็ย่อดูรายละเอียดเนี่ยในหน้าผลการค้นหาหน้าเดียวได้เลยนะครับ สะดวกดี และก็ยังมีตัวกรองต่างๆ ให้เลือกเยอะแยะเลย โดยเฉพาะตัวกรองทางด้านสาขางานวิจัยได้ด้วยนะครับสำหรับข้อดีของ Google Scholar ซึ่งเป็นข้อดีที่ได้เปรียบมากๆ ก็คือเราสามารถจะกรองเอางานที่เป็น Review Articles ออกมาได้แม่นยำกว่านั่นเองนะครับ สุดท้ายอย่าลืมว่าการหา limitation เพื่อจะดูช่องว่างงานวิจัยอื่นๆเนี่ยควรจะอ่านจาก full text เป็นหลัก นะครับสำหรับคลิปนี้เท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ